ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเราก็ นะครับเดินทางมาที่บ้านลุงหว่างนะครับเพื่อมาอัปเดตความคืบหน้า ในการก่อสร้างก่อสร้างนะครับห้องน้ำ ห้องส้วม นะครับของ ลุงหว่างว่า นะครับความคืบหน้า นะครับไปถึงไหนแล้วนะครับ วันที่วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หก สิบหกนะครับ แรมเจ็ดค่ำ เดือนแปดปีขานปีเถาะนะครับ นะครับวันนี้เราก็ มาถึง หน้าบ้าน ลุงหว่างพอดีนะครับ เราก็จะไปดู ห้องน้ำนะครับ การก่อสร้างล่าสุดนะครับก่อนที่เราจะนะครับก่อสร้าง ทำต่อไปนะครับว่าเราทำไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับก็ทำ นะครับการฉาบ ฝาผนังห้องน้ำ ด้านใน นะครับก็ ทำก็เรียบร้อยนะครับคือเรียบร้อยคือ นะครับฉาบปูนแล้วก็ ทาสี ทาสีล็อบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้น ปูนเหลือนะครับก็เลย พากัน มาฉาบ นะครับด้านนอกนะครับ ด้านนอกนะครับ นี่นะครับปูนเหลือนะครับเหลือจาก การฉาบห้องน้ำด้านใน นี่นะครับ เราจะมาฉาบตรงนี้นะครับเมื่อคืนนี้ นี่นะครับฉาบประตูด้านนอกนะครับ ทางเข้า ห้องครัวนะครับทางเข้าห้องครัว นี่นะครับ ทางเข้าห้องครัว แล้วก็ นี่นะครับทางเข้าห้องครัว ก็เลิกกันนะครับ สามนาฬิกานะครับเมื่อคืนนี้นะครับวันนี้ ฝนตกนะครับในขณะที่มาถ่ายอัปเดตบ้าน ลุงหว่าง น้องตองจำปาดง นะครับฝนกำลังตกนะครับตอนนี้ฝนกำลังตก นะครับฝนกำลังตกอยู่นะครับนี้ เราจะเข้าไปดู ห้องน้ำนะครับว่าเรา นะครับฉาบปูน ฝาผนังห้องน้ำ นะครับแล้วเสร็จกันหรือยังนะครับเราไปดูนะครับ สำหรับ เราจะเข้าไปดู ด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับ เข้าไปดูด้วยกันนะครับ
มึงเนี่ยมันค่อยเห็นลงแค่เก็บถ้วยเก็บตามนี่สิกัน
อืม
ได้พันหา
ใช่
เดี๋ยวถ่ายเลย ไม่นี่แล้ว โอ้ยหาอาบน้ำนอนกัน ตีสองตีสามนะ โอ้ขันเอว ไปกินตุเขาก็ได้ ไปเยาหูดิ
เหี่ยว
จะถ่ายคลิปอยู่คนเดียว สีมัด สีมัดพอดีก็ได้เดี๋ยวด่างดาวอย่างนั้น พอเรียกให้งามแล้วจะงามมีงามบาทเนี่ย โอ้ยมันดังมันดาว โอ้ยคือเดี๋ยวมันโสกปรกไปหมดถู ดำไปเลอะเทอะทะไปหมดเลย โอ้ของไม่เคยเอ็ดไปเลยเอ็ดเอ็ดเลยนะ
เหี่ยวดอก นี่จะเอาน้ำสาดล่างเหรอ
บัวมันไม่ได้อ้อแล้วเหนียวเลยเด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวล้างน้ำมัน ต้องเอาฉีดน้ำมันตา โอ้คิวขนาด มั่ง แล้วอันนี้มันละมีระเหยมันบ่เนี่ย มันละบ่ หมดแล้ว เออโหลดมันมีเสียอยู่ มีแต่ฮอดคลิปสั้นนะ ปล่อยไปหมดแล้วคลิป
อ๋อ
เอ้าตัวนี้เพิ่นถ่ายตอนนึงวะ อืม มันเพิ่นมาตอนนี้ อืมไม่ คลิปตัวนี้มันมาตอนไหน